วันนี้นะคะเรามีตัวอย่างการนำไปใช้งานนะคะ กับการตัดเกรดให้ดูค่ะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ดูได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราให้เวิร์กช็อปไปสักอันหนึ่งนะคะว่า ให้เวิร์กช็อปในเรื่องของการทำนะคะ การตัดเกรดนะคะ รวมไปถึงการมีคะแนนเยอะแยะเลยนะคะ เราต้องการปัดทศนิยมเนี่ย คือเอาทุกอย่างมารวมกันเนี่ย เราจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปลองทำนะคะ วันนี้แนนมีเทคนิคพิเศษมาแนะนำค่ะ เทคนิคนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำงานน่ะ เราก็จะทำสูตรครั้งเดียวเนาะ แล้วเราก็จะเหมือนกับลากสูตรลงมาใช่ไหมคะ ตัวอย่างเช่นแบบนี้เนาะ อ่า เราต้องการหา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนกิจกรรมใช่ไหมคะเราจะทำยังไงคะ เราก็จะเท่ากับตัวนี้ คูณด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็กด enter แล้วเราก็ทำการลากสูตรลงมาแบบนี้คลุมลงมา เราก็จะได้คำตอบเหมือนกันถูกไหมคะ ทีนี้ค่ะ วันนี้แนนมีเทคนิคใหม่มานำเสนอค่ะ เทคนิคนี้นะคะ ชื่อว่า Array Formula ค่ะ Array Formula คืออะไร คือการกรอกอัตโนมัตินะคะ โดยเขาจะคัดลอกลอกคัดเลือกข้อมูลที่อยู่ในแนวตั้งอะค่ะของ Array เนี่ย เอามาแล้วก็ทำการคำนวณทีเดียว กดคลิกเดียว แล้วก็สามารถที่จะ คำนวณออกมาได้เลยนะคะ และถ้าเกิดว่าเรามีการเปลี่ยนจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราเปลี่ยนแค่ช่องช่องเดียวค่ะ ผลจะเปลี่ยนให้เราทั้งหมดเลย ง่ายไหมคะ วิธีการเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันเลยค่ะ ให้เรานะคะกด อ่า เท่ากับนะคะ เท่ากับก่อน แล้วก็วิธีการใช้เรียกใช้ Array Formula นะคะ ให้เรากด Control Shift แล้วก็ Enter พร้อมกัน อ่า อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ Control Shift แล้วก็ Enter Control แล้วก็ Shift แล้วก็ Enter นะคะ ก็จะขึ้น Array Formula แบบนี้มาให้นะคะ อ่า ขึ้นวงเล็บอย่างนี้เราลบวงเล็บออกก่อนนะคะ แล้วเราก็วงเล็บเปิดนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการเลือกข้อมูลนะคะ ที่เราต้องการ ที่เราต้องทำงานซ้ำๆเหมือนกันทั้งหมดนะคะ เราก็เลือกข้อมูลทั้งหมดเลยนะคะ เลือกข้อมูลทั้งหมด จากนั้นนะคะ ให้เรากลับมาที่ตัวแรกก่อน เราต้องการให้ข้อมูลทั้งหมดได้ทำอะไร เราต้องการให้ทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดเนี้ยมันคูณกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดสาม เนอะ สามสิบ หารร้อยใช่ปะ มันก็คือใส่เครื่องหมายคูณ แล้วก็ ศูนย์จุดสาม ได้เลย แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ แล้วเราก็กด enter ค่ะ อ่า ทีนี้นะคะ ข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกเปลี่ยนอัตโนมัติเลยนะคะ โดยคำนวณกดแค่ครั้งเดียวทีเนี้ย สมมุติว่าอนาคตมีการเปลี่ยนที่เราจะไม่ใช้ ตัว ศูนย์จุดสาม ไม่ใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีการเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เราก็เปลี่ยน ศูนย์จุดสี่ โปรแกรมจะคำนวณที่เหลือให้เราอัตโนมัติเช่นกัน อันนี้คือข้อดีนะคะ กรณีที่เรามีข้อมูลประมาณสัก สามสี่ร้อย record อะค่ะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนทีเดียวแบบนี้ได้ด้วยนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นเทคนิคที่แนะนำให้ใช้กันนะคะ เรื่องของตัว array นะคะ array formula นะคะ เราสามารถเอาไปใช้ได้กับการที่เราต้องใช้สูตรซ้ำๆนะคะ เหมือนเหมือนกันหมด แล้วก็ดึงข้อมูลจากคอลัมน์ข้างหน้าของเรามาใช้แบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเราลองทำ อ่ะ เท่ากับนะคะ แล้วเราก็ กด Control Shift Enter เนาะ Array Formula หรือเราจะใส่สูตรไปก่อน แล้วค่อย Array Formula ปิดเปิด เปิด แรป แรปไว้ <laughs> เหมือนกับกันไว้ก่อน ไว้ทีหลังก็ได้อะนะคะ อ่ะ Array Formula เสร็จแล้วเราก็ทำการเลือกนะคะ ทั้งหมด ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เป็นข้อมูลด้านหน้าเนาะ แล้วก็คูณด้วย อ่ะ อันนี้เราต้องการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ศูนย์จุดสอง แล้วก็ enter แบบนี้ค่ะ ข้อมูลก็จะขึ้นมาให้เราเลยอัตโนมัติเช่นกันนะคะ อ่ะ ทำให้ดูอีกสักช่องหนึ่งนะคะ สมมติเราใส่ก่อนเนาะ เท่ากับ แล้วก็เลือกตัวนี้คุมทั้งหมดเนาะ แล้วเราก็เลือกคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสอง แล้วเราก็กด Control Shift Enter แบบนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อคุมไปง่ายกว่าตั้งเยอะเนาะ แล้วกด Enter ค่ะ เอ๊ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็ทำวิธีเดียวกัน และแทนที่เราจะต้องมานั่งลากทีละอัน แล้วก็มาใช้ตัวนี้แทนนะคะ อ่า ที่เหลือนะคะ ถ้าเป็นช่องว่างนะคะ อยากให้ไปลองทำเองนะคะ เพราะว่า จะได้รู้ว่าเราจะ apply ใช้ยังไงได้บ้างนะคะ ตัวอย่างเช่นคะแนนรวมเราก็ต้องมาใช้สูตรในการ ที่จะปัดเศษขึ้นไปเนาะ ตัดเกรดเราจะใช้ VLOOKUP นะคะ แล้วก็หาลำดับที่เราก็ใช้ rank ใช่ไหมคะ นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ แนบไฟล์นะคะ ไว้ข้างใต้ ลิงก์ อ่า ใต้วิดีโอของเรานะคะ เพื่อจะให้ ทุกคนนะคะ ลองเอาไปทำเล่นดูนะคะ ว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่าเนาะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เวลาที่เราทำมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถมาติ๊กได้นะว่าข้อที่หนึ่งเราทำผ่านไหม สอง สาม สี่ เราทำผ่านไหม ถ้าเราทำเสร็จครบแล้วนะคะ ก็ congratulation ค่ะ หลักสูตรนี้อย่างง่ายๆนะคะ การใช้ Google Spreadsheet เนี่ยผ่านแล้วนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มาแนะนำในเรื่องของเจ้าตัว Array Formula เล็กน้อยค่ะ ที่เหลือนะคะ ลองไป เอาความรู้นะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้มา apply ลองใช้ดูค่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ รอติดตามค่ะ คลิปนี้ต้องไปแล้วค่ะ กับ Array Formula สวัสดีค่ะ